คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ สองแห่งนี้เลขเด็ดเหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่คนละที่คนละแห่งนะครับแต่มีเลขเด็ดเหมือนกันนะครับเราไปดูครับว่าจะมีเลขเด็ดเหมือนกันนะครับมีเลขอะไรกันบ้างนะครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวด สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับล่าสุดเพจเลขเด็ดเลขมาแรงเลขดังสลากห้าภาคได้โพสต์ภาพออกมาครับท่านผู้ชมครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันกับท่านผู้ชมนะครับมาดูครับแห่งแรกครับอยู่ที่คำชะโนดนะครับแม่แก้วมารดาของพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ มาคำชะโนดส่องเลขขันน้ำมนต์ เจอเน้นเน้นสามตัวถึงกับบอกชอบเลขนี้มากนี่ครับแม่แก้วชอบเลขอะไรกันนะครับได้แก่เจ็ดหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองครับสามตัวครับขันน้ำมนต์คำชะโนดครับท่านผู้ชมก็ส่องดูนะครับแปลดูกันได้นะครับแคปหน้าจอไปแปลดูนะครับว่าจะเห็นเหมือนแม่แก้วไหมครับ แม่แก้วบอกว่าชอบเลขเจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองนะครับ แม่แก้วมารดาของพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะนะครับ นี่ครับได้มาแล้วนะครับเลขแม่แก้วไปส่งขันน้ำมนต์คำชะโนดต่อมาครับแห่งที่สองครับท่านผู้ชมครับแห่งที่สองอยู่ไกลถึงภาคเหนือครับท่านผู้ชมครับเลขเด็ดเสี่ยงโชคไอ้ไข่วัดดังพะเยานะครับ จังหวัดพะเยาก็อยู่ในภาคเหนือนะครับเสี่ยงโชคไอ้ไข่นะครับก็เป็นธูปมงคลนะครับธูปเสี่ยงโชคไอ้ไข่ครับ นี่ครับเห็นกันจะจะเห็นกันเต็มๆเลยนะครับได้เลขเจ็ดสองเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ ก็ลงมาแล้วครับเจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ดกลับกันได้เลยนะครับเลขเสี่ยงโชคไอ้ไข่วัดดังเมืองพะเยาครับท่านผู้ชมครับ เราไปดูกันนะครับว่ามีเลขอะไรเหมือนกันนะครับแอดก็เปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับนี่ครับอีกแห่งหนึ่งอยู่ที่คำชะโนดนะครับอีกแห่งหนึ่งเป็นเลขเสี่ยงโชควัดดังจังหวัดพะเยานะครับอยู่คนละมุมคนละทิศกันเลยนะครับแต่มีเลขเหมือนกันครับ นี่ครับนี่ได้เจ็ดสองเจ็ดนะครับนี่เจ็ดหนึ่งสองครับท่านผู้ชมครับสังเกตดูครับเลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดกับเลขสองนะครับเลขเจ็ดกับเลขสองเหมือนกันเลยครับ แต่จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นหนึ่งนะครับทางด้านเมืองพะเยานี้ เป็นเลขหามนะครับเจ็ดหามสองนะครับแต่ทางคำชะโนดได้เจ็ดหนึ่งสองครับท่านผู้ชมครับก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับงั้นก็ขอขอบคุณที่มาจากเพจ เลขเด็ดเลขมาแรงเลขดังสลากห้าภาคนะครับที่แบ่งปันข้อมูลให้กับท่านผู้ชมนะครับเราจะไม่โชคไม่ชัยไปด้วยกันครับท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัย ไปกับเลขขันน้ำมนต์คำชะโนดแล้วก็เลขธูปแล้วก็เลขธูปมงคลวัดดังเมืองพะเยาทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ